สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อตำจั่วตำตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งแก้วินแดดนะจ้า มาเด้อมาเด้อโอ้ย เบิ่งตำบักหุ่ง ไข่เค็ม ใส่ เอ่อตำบักหุ่งใส่กุ้งนะจ้าใส่กุ้งแซ่บๆนะจ้ามาจั่วกันเนาะ เพีย บักพริกกำหนึ่งจ้าบักพริกกำเดียว บักพริกสวนเจ้าของจ้าน้าเป็นคนปลูกเจ้าของเป็นคนกินนะจ้าเอเป็นคนกินน้าเป็นคนปลูกเนาะน้าเพิ่นบ่กินเผ็ด มาจ้าจวดจวดจ้า วินแดดนะจ้าแก้แดดแก้ลมนะจ้าแดดกำลังออก กินแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดสวนจักหน้อยหนึ่งนะจ้า มื้อแลงยังสิเฮ็ดการบ้านเนาะโอ้ยบ่มามามากิน นำกันจ้า ได้แคบหมูมาซื้อมาแคบหมู <laughs> พอดีไปแวะซื้อของก็เลยได้แคบหมูมา จวดจวดกันจ้ามาเด้อ